พัฒนาการอำเภอท่าตะเกียบนำผู้นำชุมชนชาวบ้านร่วมกันดำเนินโครงการขับเคลื่อนพื้นที่เรียนรู้ต้นแบบ สามสิบ ตารางวา สร้างความมั่นคงทางอาหาร เลิกเผาใบไม้แก้ไข PM ปรับเปลี่ยนอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากภัยช้างป่าของคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านสามพราน โดยนายเนตรขันคำพัฒนาการอำเภอท่าตะเกียบ นางสาวจิรัชยาพันแตงนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการอำเภอท่าตะเกียบร่วมกับนายวนคำแก้วผู้ใหญ่บ้านบ้านสามพรานและคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านสามพรานในการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนพื้นที่เรียนรู้ต้นแบบ สามสิบ ตารางวา สร้างความมั่นคงทางอาหาร เลิกเผาใบไม้แก้ PM สองจุดห้า ปรับเปลี่ยนอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากภัยช้างป่า ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เป็นการฝึกปฏิบัติเรียนรู้ การจัดเตรียมพื้นที่แปลงบ้านพอเพียงโมเดล สามสิบ ตารางวา ตามรูปแบบเกษตรกรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ และการทำปุ๋ยจากมูลช้างใบไม้แห้ง มีการจัดสรรที่ดินเพียง สามสิบ ตารางวา ทำแปลงเกษตรสาธิต ผสมผสาน มีล้อมป้องกันสุนัข และที่โดดเด่นคือการอบรม ให้ชาวบ้านเกษตรกรเก็บกวาดใบไม้แห้ง ปรับหน้าดินด้วยการเก็บใบไม้ ทำการหมักกับมูลขี้ช้างป่า ให้เป็นปุ๋ยนำมาใส่ในแปลงผักสวนครัว ทำให้ชาวบ้านกลุ่มสตรี ผู้นำชุมชนได้รับความรู้ และนำไปต่อยอด และเป็นการหยุดสร้างฝุ่นละอองในอากาศอีกด้วย